สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ พวกเราจะไปเที่ยวไปถ่ายนกสวยๆกันที่ห้วยขาแข้งครับ ในเดือนกันยายน 2566 นี้นะครับ ก็ครบ 33 ปีนะครับ ที่ท่านสืบนาคะเสถียรนะครับ จากพวกเราไปนะครับ การมาเที่ยวครั้งนี้ก็ถือเป็นการรำลึกถึงท่านสืบนาคะเสถียรนะครับ ที่ท่านได้ช่วยอนุรักษ์สัตว์ป่า อนุรักษ์ป่าไม้ ให้เหลือไว้ให้กับประเทศของเรานะครับ ให้คนรุ่นหลังได้มีสัตว์ป่ามีป่าไม้ได้อยู่คู่กับประเทศของเราครับ สำหรับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ ให้พวกเราได้เยี่ยมชมนะครับ นี่ก็คือฝูงวัวแดงนะครับ เขาออกมาหากินบริเวณหอชมสัตว์นะครับ ที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเขาจัดไว้ให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ที่นี่ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่รักธรรมชาติ รักสัตว์ป่านะครับ สามารถเข้ามาเที่ยวชมพวกเขาได้นะครับ รับรองนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่นี่ครับ ส่วนตัวของพวกเรานะครับก็มาก็หลายครั้งนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะแวะมาหาเจ้าวัวแดง อย่างแน่นอนครับ ในบริเวณหอชมสัตว์นะครับ นอกจากวัวแดงนะครับ ก็จะมีหมูป่านะครับ บางวันก็เจอตัว2ตัว บางวันก็มาเป็นฝูงนะครับ ครั้งนี้เราก็โชคดีนะครับ เข้ามากันเป็นฝูงนะครับ มาหากินแบบสบายใจ ให้พวกเราชมแบบสบายใจครับ ก็ประทับใจกันไปครับ การได้มาเห็นสัตว์ป่าหากินแบบมีความสุขนะครับ เราก็ชมแบบมีความสุขกันแบบนี้เลยครับ ชอบมากครับ สัตว์ป่าที่อยู่ในธรรมชาติและมีความสุขแบบนี้นะครับ บริเวณนี้ยังมีนกยูงด้วยนะครับ นกยูงเขาก็มากันเป็นฝูงนะครับ ส่วนใหญ่ก็หากินตามกระจายไปทั่วนะครับ ตัวนี้ก็เชื่องๆนะครับ เข้ามาใกล้ๆให้เราได้ถ่ายนะครับ เราเลยถ่ายวิดีโอเข้ามาให้ได้ชมกันนะครับ เป็นนกที่สวยงามนะครับ ประทับใจทุกทีครับที่ได้เจอนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ได้เจอเขาหางสั้นนะครับ ยังหางไม่ยาวเขายังไม่ได้รำแพนให้เราชมครับ แต่ข้อนี้ก็สวยงามประทับใจมากแล้วครับ หลังจากที่เราชมนกยูงกันอยู่นะครับ ก็มีเจ้าเก้งตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ ออกมาหากินให้เราได้ชมนะครับ ท่าทางระแวดระวังนะครับ ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยครับ ถือว่าเป็นสัตว์ป่าตัวเล็กๆน่ารัก แล้วก็สวยงามมากครับ ถึงจะเห็นไกลๆนะครับ แต่ก็ทำให้พวกเราประทับใจนะครับ ที่เห็นเขาออกมาหากิน ออกมาให้เราได้ชม ออกมาให้เราได้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆน่ารักมากนะครับตัวนี้ครับ ครั้งนี้ที่เราได้ไปนะครับ เราได้เจอฝูงลิงฝูงใหญ่เลยครับ เขาเดินข้ามถนนนะครับ เขาออกมาหากิน เป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับ เพราะฝูงลิงนะครับก็คล้ายๆกับคนเรานะครับ ไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มๆนะครับ แล้วก็ช่วยกันหาเหาช่วยกัน ทำความสะอาดร่างกายนี่ครับ เห็นที่ไรก็อดที่จะถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ชอบมากเลยครับ เจ้าลิงน้อยตัวนี้ครับ เจ้านกขมิ้นหัวดำใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวัยอ่อนนะครับ เขาเชื่องมากครับตัวนี้ครับ ออกมาหากินให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ เราก็ถ่ายเขามาหลายรูปเลยครับ สีสันเขาสวยงามมากนะครับ ใครจะอดใจไม่ถ่ายได้ยังไงครับ นกหัวขวานสามนิ้วหลังทอง ครั้งนี้ครับเราเจอแต่ตัวเมียนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับที่มาแล้วเจอนกหัวขวานนะครับ นี่ก็คือนกหัวขวานเขียวตะโพกแดง ตัวนี้เขาจะอยู่กันเป็นฝูงหลายตัวนะครับ มาที่ไรต้องเจอพวกเขานะครับ เขาเป็น นกหัวขวานที่มีสีสันสวยงาม แล้วก็เชื่องๆให้เราได้ถ่ายรูปตลอดครับ มากี่ทีก็ต้องเจอครับ แต่นี่เขาคือหัวขวานใหญ่สีดำนะครับ เป็นนกหัวขวานที่เราอยากเจอนะครับ มากที่สุดครับ เรายังถ่ายรูปไม่ค่อยได้สวยๆนะครับ เจอแต่ไกลๆทุกทีครับ แต่ก็ยังดีที่มีภาพติดมานะครับผม นก เป้าขาเหลืองนะครับ เราเคยเจอเขามาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ครั้งนี้เขามากันเป็นฝูงๆนะครับ แต่ท้องฟ้าก็ขาวๆนะครับ ถ่ายมาได้ไกลๆตามยอดไม้นะครับ นกแซงแซวหางบ่วงนะครับ แล้วก็นกแซงแซวหงอนนะครับ หางเขาแปลกๆสวยงามดีครับตัวนี้ นกข้าวโม่งนกข้าวแมวนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักน่ารักนะครับ เกาะอยู่ไกลๆนะครับ เราก็ถ่ายได้มานิดหน่อยนะครับ ตามด้วยนกเด้าลมดงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลายตัวนะครับ เดินหากินตามพื้นดินนะครับ เราก็ถ่ายรูปตอนเขาเกาะต้นไม้ได้นะครับ ตามด้วยนกกระเต็นใหญ่ธรรมดานะครับ สีสันสวยงามมากครับ นกกระรางหัวงอก ตอนเช้าๆนะครับ เราก็จะเจอพวกเขาออกมาหากินกันเป็นฝูงๆนะครับ ก็เป็นนกที่สวยงามนะครับ เราได้เจอกับนกแก๊กด้วยครับ เขาบินผ่านมา1ตัวนะครับ ถ่ายมาได้1รูปนะครับผม ก็ถือว่าดีใจมากครับที่เจอพวกเขานะครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวห้วยขาแข้งรำลึก 33 ปีสืบนาคะเสถียรของพวกเรา ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากครับผม